ห้างดังท่านผู้ชม นี่ชาว TikTok ชาวโซเชียลเขาไปถ่ายมานะ เขาไปเดินห้างดังแถวบ้านนะครับ เขาจะไปซื้อของนี่แหละนะ ปรากฏโอ้โห ก็ถ่ายมา โอ้ย ทำไมมันร้างอย่างนี้ ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะนะ มองไปทางซ้ายทางขวา เอ๊ะ ทำไมเรามาเดินอยู่คนเดียวหรือไง โอ้ย มองไปนึกว่าผีหลอกนะ นึกว่าเดินอยู่ในเมืองร้าง โอ้ย ตายแล้วนี่นะครับ เดินไปช้อปปิ้ง มองไปทางไหนทางไหนก็ไม่มีคน <laughs> โอ้ นี่ฮะ นี่เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้านะครับ คนกทมด้วยนะ เพราะคนกทมก็เลือกพรรคส้มมานะ สมใจอยาก นี่เงียบทั้งกรุงเทพนะฮะ สมใจอยากไอ้พวกด้อมส้มนะ ถามว่าไอ้พวกด้อมส้มงง เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกับคนด้อมส้ม เกี่ยวอะไร เอ้ย เสื้อแดงเป็นรัฐบาลไม่ใช่เหรอ เกี่ยวอะไรกับส้ม เอา ก็เลือกส้มมาทั้งกทมไม่ใช่เหรอ แดงมันมีเขตเดียวเองที่ชนะ แล้วมันเงียบขนาดเนี้ย แล้วไอ้พรรคส้มอ่ะ มาช่วยอะไรได้ไหมล่ะ นะ แทนที่จะไปเลือกลุงตู่ไง เห็นไหม แทนที่จะเอาคะแนนไปให้ลุงตู่ ต้องมาเสียคะแนนให้ไอ้พรรคส้ม แล้วมีผลมีประโยชน์อะไรไหม เลือกมาแล้ว เศรษฐกิจดีไหมล่ะ นะ ส้มทั้งกทมเลย โอ้ ไม่รู้เอาสมองหรือส้นเท้าคิดนะ ไปเลือกไอ้พรรคส้มเนี่ย ท่านผู้ชมเอ้ย นะ เสียดายของ เสียดายเงินเดือนนะ พูดเลขก็ผิดนะ เอาเงินเดือนมา เสียดายว่าเอาเงินเดือนมาให้ประชาชนใช้จ่ายอย่างดีกว่า ใช่ไหม เงินเดือนเป็นแสนนะครับ โอ้ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย วันๆ เนี่ยฝ่ายค้าน เป็นฝ่ายค้านก็ฝ่ายค้านที่ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยนะ ถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาไม่อยากเป็นฝ่ายค้านด้วยนะ อยู่ไปก็ไร้บอยนะครับ เป็นร่วมรัฐบาลดีกว่า นะฮะ เนี่ยฮะ ดูสิฮะ โอ้โห เงียบมากนะ เงียบจนไม่รู้จะเงียบยังไงแล้ว นี่ช่วงต้นปีนะครับเนี่ยนะ นี่ตรุษจีนด้วย นี่เทศกาลตรุษจีนด้วย ประดับธงประดับอะไรนะ แต่ใกล้ตรุษจีนแล้วด้วย คนยังไม่ไปซื้อของเลยนะ คนก็ไม่มีตังค์ซื้อของไงนะครับ ไปไหว้ไง คนไม่มีตังค์ซื้อ จะไหว้อะไรก็คิดหน้าคิดหลัง กูจะซื้ออะไรดีวะ นี่แหละฮะ นะ น่าสงสารนะ อย่าว่าแต่ในห้างเลยครับตอนเนี้ยนะ โอ้โห ที่อื่นก็เงียบหมด ตอนนี้ร้านคงร้านค้าเงียบไป กันทั้งหมด ร้านอาหารร้านอาเหินเนี่ยโอ้ย บ่นกันเป็นแถบๆนะ นะครับสมน้ำหน้านะคนเสื้อแดงสมน้ำหน้าคนเสื้อส้ม นะ เนี่ยที่หลังก็สมัยหน้าก็เลือกให้มันดีๆนะครับเลือกลุงพีนุ่นตอนนี้ลุงพีนี่คะแนน โพลนี่นำริ้วเลยนะลุงพีอ่ะนะ เลือกลุงพีเป็นนายกนะสมัยหน้านะ จะได้คนละครึ่งจะได้กลับมาอีก นะครับไม่ใช่ว่าสมัยหน้าเลือกไอ้พรรคส้มอีกนะไม่เอานะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ นะไม่ใช่สมัยหน้าก็เลือกพรรคแดงพรรคส้มอยู่นี่แหละนะ วนอยู่อย่างเงี้ย นะมันถึงแบบ บ้านเมืองมันไม่ไปไหนไงนะวนอยู่แต่ส้มกับแดงอย่างเงี้ยแหละ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ